สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับวันนี้วันที่สิบห้ากันเอ่อกุมภาพันธ์นะครับ วันพุธที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ ผมนำเจ้าตัวนี้นะครับนิสสัน เอ่อ ซูเปอร์เอ่อซันนี่ซาลูนนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพัน นะครับแต่ว่าเป็นรถปี เก้าสิบเก้า นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับกระจกไฟฟ้านะครับผม รถคันนี้นะครับบอกได้เลยนะว่ารถเดิมนะครับรถเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ชนหนักไม่มีนะครับผมสีนี่สวยนะครับ สียังโอเคอยู่เลยนะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมยังโอเคอยู่ยังเงาวิ้งอยู่นะครับผมก็ทำการล้างนะครับ ล้างแล้วก็ขัดเคลือบสีให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพิ่มความเงางามนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราก็มาชมบรรยากาศรอบนอกกันก่อนนะครับ สวยงามนะครับ เอกสารครบโอนนะครับพรบภาษีปีหกสิบหกยังไม่ขาดนะครับ เอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับผมรถพร้อมใช้งานนะ ซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับ ลูกค้าที่กำลังมองหารถ ราคาหลักหมื่นนะครับรถบ้านนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับผมดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์นะ นะครับผม ราคาเนี่ยผมจะเปิดไว้แค่ สี่หมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ในชื่อเรื่องนะครับว่า สี่หมื่น เท่าไหร่นะครับพร้อมกับเบอร์โทรนะครับ สี่หมื่น กว่าเท่านั้นครับเป็นราคาที่ บอกได้เลยนะว่าใครก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับราคาเนี่ย ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูตำหนินะครับ ตำหนิเรื่องของสีเนี่ยสี ไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวนะครับแต่จะมีรอยขูดขีดตามอายุนะครับ อันนี้ก็คือรอยเอ่อรอยเบียดเบียดมานะครับ เจ้าของเดิมเนี่ย <laughs> เบียดเอ่อแกบอกว่าเบียดเสามานะครับเสาบ้านนะครับเนี่ยครับแต่ก็ไม่ไม่ได้แตกนะ ก็คือนี่อ่ารอยเบียดแล้วก็คือสีนี้แนบไปกับตัวรถเลยนะครับ ไม่ไม่มีที่จะพร้อมที่จะลอกนะครับก็คือเป็นเป็นรอยเอ่อรอยขูดไปเลยนะครับผม อ่าเราสามารถที่จะหา อ่าสติกเกอร์อะไรมาแปะก็ได้นะครับผมไม่ใช่ปัญหานะครับนอกนั้นก็ปกตินะครับก็ร่องรอยก็มีบ้างนะครับ ร่องรอยก็มีบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ราคานี้นะครับ นะครับมาดูยางฮะยางนี่หนึ่งแปดห้าหกห้าขอบสิบสี่นะครับ ดอกยางเต็มๆนะครับใช้งานได้อีกยาวนะครับผมล้อแม็ก สวยงามแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ อันนี้เรามาดูรอบนอกกันก่อนเลยนะครับ ไล่มาเลยนะครับผม นอกนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่น่าเกลียดเลยนะครับไม่น่าเกลียดเลยนะครับ สีเนี่ยบางๆเดิมๆนะฮะ นี่ครับเงาวับอยู่เลยนะฮะ แอร์เย็นฉ่ำเลยแหละข้างในเนี่ยนะครับผมอ่าคันนี้ เอ่อหม้อนงหม้อน้ำนี่เจ้าของเดิมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงตรงนั้นเนาะเดี๋ยวดูรอบนอกกันก่อน นะครับดูตำหนิรอบนอกกันก่อน เอ่อแล้วก็เอ่อฝั่งซ้ายจะมีรอยนิดนึงนะครับรอยบุบเข้าไปนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับไม่น่าเกลียดเลยนะครับ นี่นะครับผมลูกค้า ผมพยายามชัดเจนนะครับผมให้ลูกค้าได้ได้ดูถึงความเดิมนะครับ ลูกค้าที่กำลังดูคลิปนี้นะครับก็เปรียบเสมือนลูกค้ากำลังมาดูด้วยตาของตัวเองนะครับเพราะว่าผมจะมอบข้อมูลที่เอ่อซื่อตรงให้กับลูกค้านะครับผม นี่ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะเอาไปก็ไปขับได้เลยนะครับขับไกลต่างจังหวัดได้นะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับ เนื้อของฟิล์มก็สู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับ โอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนนะครับข้างในฝั่งซ้ายกันก่อน ไป อ่าเดี๋ยวให้ดูหลังคาครับหลังคานี่สวยเลยนะครับ นะครับลูกค้าดูเลยนะดูเลยนะ อ่ามาดูข้างในฝั่งซ้ายครับเริ่มต้นจากฝั่งซ้ายด้านหน้านะฮะ นี่ครับผม ข้างในกระจกไฟฟ้านะครับผมโอเคสวยงามนะฮะ ถือว่าโอเคนะครับราคานี้แค่สี่หมื่นกว่าบาท ถือว่าสวยเลยนะครับเหมาะสมกับราคานะฮะ เครื่องเสียงก็ใช้งานได้ปกติครับเครื่องเสียงเดิมนะฮะ อ่าเป็นม้วนเทปนะฮะเป็นม้วนเทปแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะครับ ครับผมเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผม สวยงามเลยนะครับ เหมาะสมกับราคาแน่นอนนะฮะ ใครที่กำลังมองหารถบ้านราคาหลักหมื่นนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับผมคันนี้ ขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้านะครับผม นะครับ เบาะด้านในก็จะประมาณนี้นะครับผม สวยงามประมาณนี้นะฮะลูกค้าฟงฟิล์มนี้ได้เลยนะ ครับผมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับผมเพดงเพดานไม่สกปรกนะฮะ นี่ครับผมสวยงาม เบาะก็จะมีขาดขาดตัวนี้นิดนึงนะฮะ นิดนึงก็คือถ่ายลูกค้าเห็นเลยนะเอาคนที่รับได้นะครับผมคนที่รับได้นะครับ จะได้ไม่มีปัญหากันนะครับผม แต่ผมรับรับรองนะครับรับรองรับประกันว่าไม่มีเอ่อ ลูกค้าเอาไปเนี่ยไม่มีได้ซ่อมแน่นอนนะครับเอาไปก็ใช้งานได้เลยนะฮะ สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับผม ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะฮะ เครื่องดีช่วงล่างดีนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะฮะ ไปถึงก็ใช้งานได้เลยนะครับ ครับแล้วก็เบาะฝั่งขวาด้านหลังนะครับก็จะมีขาดประมาณนี้นะฮะ มันก็ตามอายุมันนะฮะลูกค้าต้องเข้าใจด้วยฮะ รถอ่าราคาหลักหมื่นมือสองนะฮะ บางทีเนี่ยจะให้สภาพเนียบๆเหมือนหลักแสนเขาเนี่ยตามเต็นท์ตามอะไรเนี่ยมันไม่ได้นะฮะ นะอันนี้ต้องทำความเข้าใจกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูข้างหน้าฝั่งขวานะครับ ฝั่งคนขับ เออ ข้างในนี่เป็นหนังเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม สวยงามเลยนะฮะ อืบแบบนี้นะฮะผมองค์แอร์ดีเย็นฉ่ำเลยนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับ บอดี้คอนโซลภายในถือว่าโอเคนะฮะก็ไม่แตกนะครับ ไม่แตกไม่ซีดไม่ด้านไม่หักนะครับผม กระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้นะครับ ปกติเลยอ่าเดี๋ยวผมเปิด ห้องเครื่องให้ชมกันนะครับ เอ๊บไปชมห้องเครื่องกันครับ นะครับผมสวยงามนะตัวนี้เป็นโฉมปีสองพันนะครับผม โฉมตัวเดียวกับปีสองพันเลยนะฮะ เป็นรถปีเก้าเก้านะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูนะฮะ วันนี้วันที่สิบห้านะครับสิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยโคราชฝนตกนะฮะเมื่อคืนนี้ฝนตกเช้ามาก็ยังตกอยู่นะฮะ อ่ะโอเคมาดูฝากระโปรงนะฮะฝากระโปรงนี่มาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนนะครับ นี่ครับผม สวยงามนะครับ ด้านในของเครื่องนี้เดิมๆนะฮะรถไม่เคยชนนะครับผม นี่ครับผม สวยงามจับใจนะฮะ คานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะครับสติกเกอร์โรงงานยังอยู่นะฮะ แบตดีนะครับผม สาม เค แบตเตอรี่นะฮะ นะครับผม ไฟหน้าก็สว่างไสวนะครับผมไม่เหลืองนะ ผมขัดให้ใหม่แล้วด้วยนะฮะ นี่ครับผม สวยงามโอเคเดี๋ยวเราไปทำการสตาร์ทเครื่องกันนะครับ มาฟังเสียงเครื่องนะครับผม ไปกันเลยนะครับ รถสวยอยู่ไม่นานนะฮะใครได้ไปเนี่ยโอ้โห ต้องยิ้มแฉ่งเลยแหละเพราะว่าราคาก็เบาๆนะฮะ ราคานี่ถือว่าเบาเลยนะฮะอ่ะผมเปิดแอร์ ครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับไปฟังเสียงเครื่องกัน ไปดูเอ่อภายในห้องเครื่องกันนะครับ อ่าคันนี้นะคันนี้น้ำมันเครื่องใหม่เอี่ยมนะครับใหม่เอี่ยมเลยแล้วก็น้ำมันเกียร์ออโต้นี่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับแล้วก็หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำลูกค้าเห็นไหมใหม่เอี่ยมนะครับ ใหม่เอี่ยมเลยเนี่ยใครได้ไปเนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ ได้ของใหม่ด้วยนะครับนี่ใหม่เอี่ยมใจเป้งเลยฮะ ใหม่เอี่ยมแกะกล่องเลยครับตัวนี้ สามพัน กว่าบาทนะของแท้นะครับผม ก็หัวเทียนก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมหัวเทียนนี่เปลี่ยนของใหม่เลย ของใหม่หลายชิ้นเลยนะฮะดีแล้วนะฮะเราได้ของใหม่ไปนะฮะ ครับอ่ะมาดูที่ดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะฮะ นี่ครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเครื่องดีนะครับผม อ่าไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับ นะครับผม สวยงามเลยนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันมากๆเลยโอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงลงนะฮะ เอิบเนี่ยครับผม สวยงาม เครื่องเงียบนะครับผมเครื่องเงียบเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างดีนะครับผมสามารถวิ่งทางไกลได้เลยนะครับอ่าขอย้ำนิดนึงตัวนี้ได้หม้อน้ำใหม่นะครับผมหัวเทียนใหม่ของแท้นะครับผม หม้อน้ำใหม่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นี่ เปลี่ยนใหม่ออกหมดเลยนะฮะ ดูแลกันให้อย่าง เอ่อเรียกว่าเอาไปก็พร้อมใช้งานกันเลยนะฮะลูกค้าครับ ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับผม เอกสารครบโอนพรบภาษีก็ยังไม่ขาดนะครับผมเอาไปก็เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยนะครับผมเก้าสิบเอ็ดก็ได้เก้าสิบห้าก็ดีนะครับผมลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อเลือกเติมได้นะครับผมตามปั๊มที่อยู่ใกล้บ้านของท่านได้นะครับผม โอเคครับวันนี้ผมโบนะครับ พร้อมกับนิสสันซันนี่ซุปเปอร์ซาลูนนะครับผมปีเก้าสิบเก้านะครับผมโฉมปีสองพันนะฮะต้องขออนุญาตกราบลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนนะครับ สนใจไงก็โทรเข้ามานะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับอีกเบอร์หนึ่งสามารถแอดไลน์ได้นะครับผมขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนอยู่ตำบลไหนนะครับผมโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามก็ได้นะครับหากลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมารับนะผมบริการจัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับผม ไม่ว่าจะอยู่ใต้อยู่เหนือนะครับผมอยู่ภาคไหนก็โทรเข้ามาครับ เอ่อถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยผมจัดส่งรถสไลด์ให้นะครับถ้าไม่ไกลมากผมก็จะขับไปส่งให้นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมโบ้นะครับผมต้องขออนุญาตลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับสนใจไงก็โทรเข้ามาครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณมากครับ